ด้านหลังนะครับเม็ดอาร์ตเดิมนี่ครับสวยงามไม่มีเฉียวชนนะเซลเบนบอกเลยว่าคันนี้การันตีจากสยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานีนะคืออาเมล่าเนาะกว้างขวางตั้งแต่ตัวเก่ายันตัวใหม่เลยครับลูกค้า สวัสดีปีใหม่ไทย นี่เลยกับโปรโมชั่นร้อนแรงสีแดงๆแบบนี้ Nissan Almera 1.0 Turbo ปี 20 บอกเลยสภาพสวยงามโคตรๆไฟหน้า LED ยังไม่พอเนาะก็จะเป็นไฟ Daytime Running พร้อมไฟตัดหมอก คันนี้สวยงามมาจากโรงงานเลยนะ คันนี้มือเดียวนะ พร้อมสเกิร์ตรอบคันตัว Maximus แต่งรอบคันที่สวยเลยแม็กเดิมจากโรงงานผิวพรรณน้องสวยงามนะ กล้อง 360 องศาบอกเลยสภาพสวยงามมาก มี blind spot ให้เรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้ย้ำนะ 1.0 Turbo ปี 2020 เป็นรุ่น VL ตัวท็อปสุดเลย ภายในเป็นยังไง มาดูกันครับ นี่นะเซลเบนบอกเลยนะ คันนี้สวยงามโคตรๆเม็ดอาร์ตเดิม สีไม่เคยทำนะครับพี่น้องแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์ตสวยงามมาก เดิมภายในเป็นเบาะผ้าเนาะมีหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีกล้อง 360 องศา มีหน้าหลังให้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ Android Auto ให้เรียบร้อย หน้าจอ 7 นิ้วเนาะด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลังก็สภาพสวยงามมาก เม็ดอาร์ตเดิมไหม ด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์ตเดิมนี่ครับสวยงามไม่มีเฉียวชนนะเซลเบนบอกเลยว่าคันนี้การันตีจากสยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานีนะ บอกเลยว่าสภาพเหมือนได้รถมือหนึ่งเลยนะ คันนี้เนาะราคาแค่ 439,000 บาทผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทนะนี่สูงสุดคือนานสูงสุด 84 งวดด้านหลังเป็นยังไงเนาะด้านหลังก็เป็นไฟท้าย LED เนาะฟอนต์เดิมเนาะฟอนต์ไม่เคยแกะนะครับก็เป็น Almera 1.0 Turbo นี่ครับ 1.0 Turbo VL นะครับรุ่น VL ย้ำนะ คันนี้ชุดแต่ง Maximus รอบคันจากศูนย์เลย บอกเลยว่าทุกอย่างครบให้จัดทรงลงล้อชุดแต่งครบสวยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าน้องสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาดูภายในเจ้า Nissan Almera 1.0 Turbo ปี 20 กันเนาะตัวนี้ VL นะครับย้ำ VL นะก็เป็น Push Start เนาะเดี๋ยวเซเบน Start ให้ดู Air Auto Mode เนาะแล้วก็หน้าจอเชื่อมต่อ Android Auto นะครับ Apple CarPlay ให้เรียบร้อยเนาะตัวนี้จะมีในส่วนของ Camera หน้าหลัง 360 องศานะครับตัวด้านนี้เนาะจะเป็น Soft Touch เนาะเป็นหนังนะครับ Soft Touch ตัวด้านในเนาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็เกียร์ออโต้เนาะคันนี้รุ่น VL นะย้ำ VL ราคาแค่ 439,000 ผ่อนแค่ 7,000 เนาะพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีให้มาเรียบร้อยนะครับพิเศษนะคันนี้ปี 20 ไมล์แค่ 70,000 ถือว่าไมล์น้อยนะครับลูกค้าคันนี้พิเศษจริงๆเนาะทุกอย่างเป็นไฟฟ้าเนาะกระจกพับลงเป็นไฟฟ้าหมดความสะดวกสบายครบคันเลยนะครับมีเชื่อมต่อ USB AUX ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูตัวด้านหลังห้องผู้โดยสารดีกว่าครับว่าน้องเขาผิวพรรณเป็นยังไงไปดูกันครับ เห็นไหมแน่นอนครับ คือ Almera เนาะกว้างขวางตั้งแต่ตัวเก่ายันตัวใหม่เลยครับลูกค้าคือนั่งสบายนะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าห้องผู้โดยสารเนี่ยนั่งสบายมาก พ่อแม่นั่งสบายนะครับ นี่ก็คือข้างบนก็ยังเหลืออยู่นะครับ ลูกค้าถือว่านั่งสบายสูง 180 นั่งสบายแน่นอน ยังไม่พอเนาะก็เป็นเบาะผ้าระบายอากาศได้ดี ก็ยังที่มีที่เสียบชาร์จ USB เดินไว้เดินทาง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าเม็ดอาร์ตเดิมแค่ไหนไปดูกันนะครับ มาครับเรามาดูห้องเครื่องน้องกันดีกว่าเนาะนี่ครับบอกเลยว่าทุกอย่างเดิมสวยเนาะนี่ครับฝากระโปรงกระเปิงไม่เคยกงไม่เคยแกะนะ อันนี้มอกเดิมครับลูกค้าทุกอย่างตัว mark จุดยังอยู่ครบนะครับคันนี้สภาพน้องสวยงามมาก ตัวแก้มข้างไม่เคยถอดนะครับ ตัวคานหน้ายังอยู่ครบเนาะทุกอย่าง mark เดิมเนี่ยครับทุกอย่าง mark เดิมหมดเห็นไหมการดูรถเนาะทุกอย่างเดิมนะครับทุกอย่างเดิมสวยงามนะโอเค มาเคาะราคานะครับก็ Nissan Almera 1.0 Turbo ปี 20 นะครับ ราคาแค่ 439,000 บาท ผ่อนสบายๆ ค่างวด 7,000 พิเศษนะ ช่วงสงกรานต์นี้ดอกเบี้ย 2.79 แล้วยังไม่พอนะครับ ลูกค้าคันนี้มีส่วนลดมากถึง 30,000 บาท เซลเบนบอกเลยว่าจัดให้เต็มๆเลยนะ จุกๆเลย แล้วยังไม่พออีกยังมีโปรโมชั่นแพ็กเกจ safe safe เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 รอบเลยโหบอกเลยจัดเต็มขนาดนี้ถ้าใครสนใจเนาะเซลเบนนะครับเบอร์ 0639419049 หรือจะมาดูเจ้าคันนี้นะ อยู่ที่โชว์รูมดีออโต้ยูสคาติดกับสยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานี ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลเบนด้วยนะครับ หารถดีๆมาให้ลูกค้า คันหน้าจะเป็นคันไหนโปรดติดตามต่อไปเด้อ